สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ครูปุ๊กจะมีทริคเกี่ยวกับการทำก่อสร้างมาให้นะ แบ่งเป็นสอง part ไม่ว่าจะเป็น part การตลาด แล้วก็ part ก่อสร้างนะคะ วันนี้ที่มามาคุยเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่ามันมี บางประเด็นนะ ที่ครูปุ๊กคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับการตลาด แต่ว่าตอนนี้มันเป็นไปแล้วนะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ แล้วก็ เราเราทำออกมาได้ยังไงนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ครูปุ๊กจะพูดเลยวันนี้นะ ก็คือการตลาดเนี่ยมันคือตัวเรา มันคือตัวเราแบบชัดเจนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ทำ personal branding ใครที่ยังไม่เอาตัวตนของตัวเองมาทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะก่อสร้าง จะขายของ จะออกแบบ จะเปิดหน้าร้าน แล้วคุณยังไม่เอาตัวตน ยังไม่เอา personal brand ออกมา ยังไม่เอาจุดแข็งของตัวเองออกมานะ คุณจะทำธุรกิจค่อนข้างยาก เพราะว่าวันนี้นะคะครูปุ๊กไปทำเปิดเป็น consult เรื่องเกี่ยวกับการขายบ้านนี่แหละนะ เอ่อในเชิงการตลาดการขายนะคะ ให้กับบริษัทหนึ่งนะ ซึ่งเขาเหมือนกับว่า จริงๆทำมานานมากแล้วนะ ทำบริษัทมาบางเอ่อทำมานานกว่าครูปุ๊กแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเหมือนลูกค้าหายไป ลูกค้าหายไป แล้วก็ปิดการขายไม่ได้ ไม่รู้สาเหตุจากอะไร ก็มาให้ครูปุ๊กคอยเป็น consult ให้ ครูปุ๊กก็เลยลงทำการตลาดให้นะคะ จากที่เข้าไปศึกษาเนี่ยมันเจออะไรแบบแปลกๆเยอะนะ ก็เลยวันนี้จะมาคุยให้ฟังว่าถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้ คุณจะแก้ไขมันยังไง ครูปุ๊กเข้าไปประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ เริ่มมีจองบ้าน เริ่มมีคนมีลูกค้า จองบ้านแล้วนะ เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้เกิดจากลูกค้าเขาน้อยลง หรือเขาขายต้องไปแย่งราคากัน หรือว่าเออมันมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับเกี่ยวกับองค์กรนะ มันมีทริคอยู่ไม่กี่อันเองที่ที่คนทำการตลาดตอนนี้ลืมลืมนึกมันไป อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะ ก็คือ เรื่องของการทำ personal brand และจุดแข็งของตัวเอง บางบริษัทที่ครูปุ๊กเคยพูดมาตลอดว่า เอ้ย บางทีเนี่ยสำหรับองค์กรที่เพิ่งเริ่ม เพิ่งเปิดบริษัทนะคะ หรือว่าเป็นองค์กรที่ เอ่อทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ยังจับจุดตัวเองไม่เจอ ให้ไปเรียนคอร์ส handbook ใช่ปะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเหมาะกับ คนหลายๆ หลายๆกลุ่มนะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจมานานเป็นสิบปีนะ ก็ควรจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยเก่าแล้ว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเดิมๆ ใช้การตลาดเดิมๆ คุณจะไม่ได้ลูกค้า แล้วคุณจะเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆ นะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณจะลูกค้าหายเหมือนกับบริษัทที่ครูครูปุ๊กที่ไปเป็น consult ให้เขาว่าตอนนี้เขาเริ่ม get แล้วว่าเอ้ยทำแบบนี้มันได้มันได้ลูกค้าจริงทำแบบนี้มันไปกระตุ้นองค์กรให้ active อยู่ตลอดเวลาทำยังไงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะ พอเอ่อเห็นผลปั๊บครูปุ๊กก็เริ่มแบบตื่นเต้นอยากจะให้ทุกคนรู้เลยว่าเอ้ยทำยังไงนะมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อันแรกเลยเนี่ยจากเอ่อ สิ่งที่คุณจะต้องต้อง brief ก่อนนะอันแรกที่ครูปุ๊กจะพูดก็คือเรื่องของการตลาดนะคะการตลาดเนี่ยทุกคนบอกว่าเอ้ยฉันก็มี Facebook ฉันก็มีเว็บไซต์บริษัทที่ครูปุ๊กไป consult ล่าสุดบริษัทเนี้ยก็มีทุกอย่างเหมือนกัน พนักงานเยอะกว่าของที่ครูปุ๊กที่ระเบียงขาวอีกนะ ซึ่งเออระเบียงขาวเป็นบริษัทครูปุ๊กถูกปะ เอ บี ซี Builder ก็เป็นบริษัทครูปุ๊กครูปุ๊กดูการตลาดเองดูการขายเองอยู่แล้วอืม ทีนี้ นะคะในส่วนของ ในส่วนของบริษัทเขาเนี่ยมีทุกอย่างครบพนักงานเยอะกว่าด้วย tools ต่างๆเยอะมาก reference เยอะมากแต่อยู่ดีหนึ่งปีให้หลังมานี้ลูกค้าหายไปครูปุ๊กก็เลยไปแกะดูนะหนึ่ง Facebook สิ่งที่คุณจะประหลาดใจเลยก็คือ culture ของของ Facebook ก็คือเวลาคนกดเข้ามา เวลาคนกดเข้ามาทักคุณนะ ทัก inbox นะคะเวลาทัก inbox เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น บางทีเนี่ยที่เห็นเลยนะหนึ่งก็คือคุณตั้งคำตอบ auto ถูกปะ พอเป็นคำตอบ auto เนี่ยถามว่าลูกค้ารู้ไหมเขารู้ว่ามันเป็นคำตอบ auto เขาก็อยากจะตอบก็ได้หรือเขาไม่อยากจะตอบก็ได้ก็อาจจะเขียนตอบคุณกลับก็ได้ บางคนเขาไม่ไม่ไม่สนใจเขาก็ตอบคุณกลับแต่บางคนเขารู้ว่ามันเป็นคำตอบ auto มาตรฐานเขาไม่ตอบ สิ่งที่ต้องทำก็คือวันนี้ลูกน้องคุณที่เป็นแอดมินน่ะ ต้องทำไมคะ ตอบทันที ตอบทันที มา step ที่สองคุณจะต้องให้เขาทำให้เขา add ไลน์ add คุณให้ได้หรือไลน์ธรรมดาก็ได้ นะครูปุ๊กเขียนไว้ให้แล้วอันนี้จดเลยนะ วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีการตลาดไม่ ไม่ได้หลายช่องทางมาก ไม่ได้มีเงินลงโฆษณาเยอะไม่ได้มีแบบค่า ad เยอะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ คุณต้องเริ่มทัก inbox เออลูกค้าทัก inbox เข้ามา คุณต้องมีแอดมินคอยตอบ แล้วธรรมชาติของคนจะสร้างบ้านวันนี้สำหรับธุรกิจรับเหมาอย่างเดียวเลยนะครูปุ๊กพูดแต่ธุรกิจรับเหมาเลยนะธรรมชาติคือเขาชอบ inbox กับคุณเนี่ยหลังเลิกงาน กลางคืนเสาร์อาทิตย์ และถ้าลูกน้องคุณพอหลังหกโมงปั๊บฉันไม่ตอบอะไรแล้วหรือว่าเสาร์อาทิตย์ปั๊บฉันไม่จับโทรศัพท์ไม่ตอบอะไรแล้วรับรองลูกค้าคุณหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้เกิดเขาทักมาวันศุกร์หกโมงเย็นลูกน้องคุณไปตอบจันทร์ เอ่อเข้างานจันทร์เก้าโมงกว่าจะตอบก็สิบโมงลูกค้าไปแล้วค่ะ คุณต้องจำไว้เลยนะธรรมชาติของ Facebook เวลาลูกค้า inbox เข้ามาคุณจะต้องตอบเขาทันที มันเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดที่เขาติดต่อคุณได้แล้วคุณยังช้าเนี่ย รับรองว่าพอเขาตอบเขาจิ้มหาคุณแล้วคุณไม่ตอบรับรองเขาเลื่อนผ่านแล้วเขาก็หาบริษัทอื่นแล้วเขาก็จิ้มหาไปต่อ จากนั้นพอคุณถามเขาพอคุณตอบเขาไปเขาลืมคุณไปแล้วค่ะ เขาจำไม่ได้แล้วว่าเขาเคยดูแบบบ้านไหนของคุณโปรอะไรของคุณแล้วอยู่ดีคุณไปทักเขาว่า วันนี้เออ จะดูโปรโมชั่นอะไรหรือวันนี้ลูกค้ายังจะสร้างบ้านอยู่ไหมหรือลูกค้าชอบแบบไหน แล้วเขาเงียบเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำนะไม่ได้แปลว่าเขาไม่สร้างนะ เงียบคือเขาจำไม่ได้แล้วเขาจำคุณไม่ได้แล้วแล้วเขาก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะ ฉันดูแบบอะไรของของบริษัทนี้ไปนะเขาก็ไม่ตอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นกฎเลยนะข้อแรกเลย คุณต้องตอบทันที สองคุณพยายามขอไลน์เขาให้ได้ หรือพยายาม add ไลน์เขาให้ได้เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะบางคนเนี่ยยุ่งมากก็ไม่ได้มีเวลาเปิด Facebook หรือ Inbox นอกจากบางคนบอกว่าอ๋อติดต่อทางนี้ได้ค่ะโอเคคุณก็สามารถติดต่อเขาทางนั้นได้ไม่ต้องไปยุ่งที่ ไลน์ แอดหรือ ไลน์ ของเขาก็ได้ นะถ้าเขาบอกคุณว่า ติดต่อทางนี้ได้เลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ให้ ไลน์ นะถ้าเขาคือลูกค้าตัวจริงของคุณเช่นถ้าเขาไม่ได้แค่ถามเล่นๆหรือเป็นคู่แข่งเขาก็จะให้ข้อมูลคุณนั่นแหละ อันนี้ก็เช็คได้เบื้องต้นแล้วว่าเอ้ยคนนี้ลูกค้าจริงนะเพราะเขาให้คอนแทคคุณไว้ นะคะอันที่สองการทำวิดีโอกับคอนเทนต์ อันนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะสเปะสปะทำวางคอนเทนต์นะจากบริษัทที่ครูปุ๊กไปดูให้เนี่ย มีคอนเทนต์จริงแต่คอนเทนต์หนึ่งไม่สัมพันธ์กับโปรโมชั่นที่คุณจะทำ สองคอนเทนต์สเปะสปะมาก วันนี้อยากจะพูดเรื่องกระเบื้องอีกวันนึงอยากจะพูดเรื่องนี้ซึ่งสองเรื่องนี้ก็ไม่ได้ match กันไม่ได้เกี่ยวกับบ้านโปรโมชั่นไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ new product แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะขายวันนี้คือการวางแผนเลยว่าสมมติเดือนนี้ อย่างครูปุ๊กเนี้ยบริษัทที่กรุงเทพของครูปุ๊กเนี่ย เอ บี ซี Builder เนี่ยต้องการจะขายผนังสำเร็จวันนี้ครูปุ๊กก็จะโปรโมทเรื่องผนังสำเร็จ ครูปุ๊กก็จะโปรโมทปูทางมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยว่า ผนังสำเร็จดียังไง ให้อะไรกับลูกค้าได้บ้าง มีระบบอะไรที่ให้กับลูกค้าได้บ้างแล้วอัดโปรโมชั่นนั้นเข้าไป แต่ก่อนจะเป็นโปรโมชั่นลูกค้าต้องอินกับโปรโมชั่นคุณก่อนถูกไหม พออินกับโปรโมชั่นคุณแล้วเขาถึงจะเริ่มสนใจในสินค้าคุณเพราะฉะนั้นอันนี้คือการวางคอนเทนต์ในแต่ละเดือน ไม่ใช่ว่าเดือนนี้คุณอยากจะทำเรื่องนี้คุณก็ทำเรื่องเออวันนี้คุณอยากจะพูดเรื่องกู้บ้านคุณก็พูดวันนี้คุณอยากจะพูดเรื่องรื้อถมที่ดินคุณก็พูดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้มันอาจจะต้องเช่น คุณจะมีโปรโมชั่นรื้อรื้อถมบ้านรื้อบ้านฟรีคุณก็ต้องอธิบายเรื่องการรื้อก่อน แล้วเหล่านี้มันมีค่าใช้จ่ายนะแต่วันนี้เราให้โปรโมชั่นคุณฟรีคนก็จะเริ่มอิน แล้วเวลาคุณยิง ad คุณก็ต้องไปยิงกลุ่มที่อะไร เขามีบ้านอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องการจะรื้อบ้านใหม่อยู่ไหนอะ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ใน เอ่อ location ที่อยู่ในเมืองที่เป็นประมาณ gen ครูปุ๊กเนี่ยที่จะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันคือการวาง step คอนเทนต์หมดเลยนะ อันเนี้ยมันละเอียดอ่อนมากใครบางคนบอกว่าเอ๊ะการทำ Facebook เนี่ยมันไม่ได้ละเอียดอ่อนขนาดนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันละเอียดอ่อนมากมันคือการทำธุรกิจวันนี้ครูปุ๊กใช้ Facebook จากการทำรายได้ จากการทำงานนะคะตอนเอ่อประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่ที่ทำรายได้ให้ครูปุ๊กไม่ว่าจะเรื่องสอนหนังสือทำรับสร้างบ้านหรือทำฟาร์ม แต่ครูปุ๊กวางคอนเทนต์มัน ปูคอนเทนต์มันก่อนในแต่ละเดือน มันสำคัญถ้าคุณให้ความสำคัญมันมันจะสำคัญ อันนี้คืออันที่อันที่หนึ่งอันที่สองนะคุณมีวิดีโอมีคอนเทนต์แล้วใช่ไหม การลงโฆษณาค่าโฆษณาต้องเป็นเท่าไหร่บ้าง อันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับสินค้าของคุณแล้วก็งบประมาณของคุณคุณอยากจะลงงบโฆษณาเยอะๆก็แต่เริ่มต้นบอกได้เลยว่าไม่ต้องเยอะ คุณลองลองค่อยๆใส่ดูก่อนถ้าวันนี้คุณค่อยๆใส่ลงไปแล้วคุณไม่ต้องไปเทียบนะว่า เอ่อยอดเท่านี้เอ่อต่อหัวเท่าไหร่อะไรไม่ต้องคือคุณ มียอดโฆษณาที่คุณคิดว่าคุณรับได้ ยิงไปก่อน วันนี้สมมติวันนี้สินค้าคุณมันใหญ่มากไง การที่จะเทียบเปอร์สินค้าเนี่ยมันคือการขายน้ำหนึ่งขวดการขาย กาแฟหนึ่งแก้ววันนี้ต่อแก้วมีค่าโฆษณาเท่าไหร่อันนี้ใช่แต่วันนี้ถ้าคุณขายบ้านราคาสิบล้านน่ะแล้วคุณจะเอาค่า Facebook หลักหมื่นไปคิดไปคิดแต่มันเสียเวลาไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันเป็นรายการสินค้าที่ใหญ่วันนี้คุณปุ๊กพูดกับก่อสร้างนะ วันนี้แบบพลังงานเต็มเต็มที่เลยเพราะว่า ไปพอเป็น consult แล้วพอเขาปิดการขายได้เขาทำในสิ่งที่ครูปุ๊กให้ทำเนี่ยพลังมันมา แล้วมันยิ่งมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราคิดที่เราทำมาตลอดแล้วเป็น consult ให้เขาเนี่ยมันไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาสนใจวันนี้คุณลงโฆษณาให้ตายเอ่อครูปุ๊กก็ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอะ สำหรับ Facebook อะ ครูปุ๊กก็ไม่เคยเกินนั้นนะเอาจริงแล้วก็ คุณลองเทียบดูถ้าคุณได้บ้านมาสักสิบล้านเนี้ยคุณคุ้มไหม เออ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันคุ้มคุณใส่เข้าไปให้เต็มที่แต่ก่อนจะใส่ ad ค่าโฆษณาคุณต้องปูคอนเทนต์ให้เสร็จก่อนนะ ต้องปูคอนเทนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะต่อไป ไออันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก ถ้าใครเคยฟังคลิปครูปุ๊กสมัยก่อนนะ ครูปุ๊กจะบอกว่า TikTok เนี่ย เป็นอะไรที่ เอ่อครูปุ๊กไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ใช่ไหม แต่จะบอกเลยว่ารอบนี้ มีคนสร้างบ้านจาก TikTok ครูปุ๊กด้วย ทักมาเลยว่าครูปุ๊กรับสร้างบ้านด้วยใช่ไหม ไม่ได้แค่สอน เดี๋ยวเข้าไปหาที่ออฟฟิศเลย นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะบอกว่าทุกสื่อมีประโยชน์และมีความหมายมาก คุณทำให้ครบครบทุกแพลตฟอร์ม ถ้าคุณทำให้ครบทุกแพลตฟอร์มได้อะค่ะ มันก็จะทำให้คุณมีสร้าง สร้างโอกาส ทางการขาย ได้ คุณสามารถสร้างโอกาสทางการขายได้เลย นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณมีทุกแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง เข้าใจใช่ไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ย ทุกแพลตฟอร์มที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันคือช่องทางการหาเงินคุณทั้งนั้นเลย คุณจะสร้างคอนเทนต์ อะไรก็ได้ วันนี้วันนี้เออครูปุ๊กชอบออกกำลังกายใช่ไหม ชอบไปฟิตเนสชอบออกกำลังกาย ไอเดียมันก็มา ก็คือ เราอะมีเรามีเทรนเนอร์ใช่ไหม แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เราก็เริ่มมาทำ TikTok เพราะว่ามันเป็นการสร้างสร้างฐานที่ไม่ยากมาก ไม่เหมือน Facebook Facebook ค่อนข้างสร้างฐานยากแล้วนะเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เริ่ม ทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ทริคการออกกำลังกายยังไงให้มันดีให้มันถูกต้อง การออกกำลังกายเนี่ยด้วยตัวตัวเองมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าการออกกำลังกายเราให้มันถูกต้องด้วย มันมีทริคยังไงคุณก็ไปเปิดช่อง TikTok อีกอันหนึ่ง ให้คนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ถูกต้องทำยังไง ค่อยๆค่อยๆออกกำลังกายเป็นยังไง คุณไม่ต้องไปแบบทำจนโอ้คุณไม่มีเวลาหรือทำจนคุณเหนื่อยจนเกินไป คุณค่อยๆทำแบบมีความสุข แบบพอมีเวลาเหลือคุณก็ไปทำออกกำลังกายแต่ทำให้มันเป็นสม่ำเสมออาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันหรือทุกวันเลยก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับคุณวางแพลตฟอร์มตัวคุณยังไงนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ครูปุ๊กจะบอกก็คือเรื่องการตลาดจบไปแล้วนะ ก็คือเราสามารถลงได้ทุกแพลตฟอร์มนะ แล้วก็คุณจะต้องคอยอัปเดตคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตาม มันต้อง match กับตัวคุณ และเป็นตัวคุณที่สุดนะ ตัวคุณเป็นยังไงคอนเทนต์คุณเป็นแบบนั้นเลย วันนี้ที่ระเบียงขาวลูกค้าน่าจะเป็นชาวต่างชาติประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะสื่อที่มันออกมานะคะ การทำภาษาเอ่อการทำเว็บ สองภาษา การเอ่อลงโฆษณาที่โชว์สำหรับฝรั่งอ่าน เช่น dot property หรือการทำคอนเทนต์คุณปุ๊กจะเติมภาษาอังกฤษเข้าไปตลอด อันนี้มันคือการบ่งบอกว่า อยู่คือ คนที่ทำสร้างบ้านหรือทำงานให้กับชาวต่างชาติ วันนี้ชาวต่างชาติที่มาจากต่างประเทศแล้วมาสร้างบ้านกับครูปุ๊กเยอะมาก บางทีมาเซ็นแค่สัญญาแล้วกลับบ้านเลยก็มี หรือว่ายังไม่เคยเจอกันเลย คุยกันผ่านผ่านทางเมืองนอก แล้วจบเลยก็มี ดังนั้นเรารู้แล้วว่าจุดแข็งเราคือการทำบ้านลักษณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราคือคนนี้แหละ เรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำมันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเดี๋ยวมัน success ในช่องทางของคุณ วันนี้เราไม่รู้ว่าสมมติว่านี่คุณทำธุรกิจมา คุณกำลังแกว่งอยู่ คุณไม่รู้ไปทางไหน ถูกปะอ่ะ อันนี้คือการตลาดนะ เอานี้นี่เมทริกมาบอกนะ อันที่สอง คุณรับงานมาแล้วเนี่ย คุณก่อสร้างให้เขาได้หรือเปล่า หลายบริษัทเลยที่รับงานมาแล้วเก่งการตลาด part การตลาดจบแล้วฉันได้ลูกค้าแล้ว ฉันเก่งการตลาดมากเลย พอ part ก่อสร้างเริ่มเบาบางแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้การการบริหารงานของของทีมก่อสร้างคุณผู้จะบอกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าระบบช่าง main กับอันที่สองช่าง sub ช่าง main ก็คือช่างที่เริ่มทำตั้งแต่ทำงานโครงสร้างตั้งแต่แรกอะบางคนติดก็คือช่างเอาช่างที่ทำตั้งแต่โครงสร้าง และจ้างเหมาไปจนถึงงานปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ทำไฟฟ้าเลยจนจบ แล้วก็ใช้ช่างคนเดิมถามว่าเสี่ยงต่อการทำบ้านไม่เสร็จไหม เสี่ยงต่อการล่าช้า เสี่ยงต่อผลงานไม่ดี แต่เสร็จไหมเนี่ย ถ้าถ้าทีมงานมีความรับผิดชอบพอมันเสร็จค่ะ แต่ถ้าทีมงานไม่ได้มีความรับผิดชอบพอมันไม่เสร็จ และไม่ได้คุณภาพด้วยทำไมคุณปุ๊กถึงบอกว่าไม่ได้คุณภาพ เพราะว่าคุณจะเอาช่างโครงสร้างไปทำงานไฟเป็นไปไม่ได้ เขาทำไม่ได้ ถึงเขาทำได้มันก็ทำไม่ดี เพราะฉะนั้นมันเลยมีที่มาของช่าง sub ช่าง sub ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ช่าง sub เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยช่างไฟนะ ช่างประปานะคะ ฝ้า อลูมิเนียม ปูกระเบื้อง อันนี้ยกตัวอย่าง เป็นพวกช่าง sub เขาเรียกช่าง sub เราควรจะมีช่าง main ที่เป็นช่างโครงสร้าง ช่างก่อฉาบ ช่างหลังคา บางทีอย่างครูปุ๊กใช้เนี่ย โครงสร้างชุดหนึ่งด้วยนะ ก่อฉาบชุดหนึ่ง เพราะบางคนก็คงทำโครงสร้างแล้วไปก่อฉาบก็ไม่เรียบไม่เนียนไม่สวย หรือไปมุงหลังคารอยเชื่อมเหล็กโครงหลังคาก็ไม่สวย ก็เปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนช่าง เอาชุดช่างที่ที่เหมาะสม เอาชุดช่างที่เก่งจริงในในเรื่องงานนั้นๆนะคะ เอาไปทำนะ มันก็จะทำให้งานของคุณ smooth แล้วก็ได้คุณภาพนะ อันนี้คือการจัดหาช่างนะคะ อันนี้การจัดหาช่าง และในกรณีที่คุณไม่มีช่างจริงๆ รับงานมาแล้ว คุณลงเข็มเสร็จ คุณไม่มีช่างจริงๆ คุณแบ่งออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ งานโครงสร้าง งานก่อฉาบ งานสถาปัตย์ คุณแบ่งออกมาเป็นแบบนี้เลยให้ ให้มันสามารถ support กันเป็นงานเป็นช่องๆไปได้ หมายถึงว่าวันนี้คุณไม่มีช่างก่อฉาบชุดนี้เขาบอกว่าเขาเก่งงานโครงสร้างมากเลยแต่เขาไม่ทำก่อฉาบแต่ไม่ทำปูกระเบื้องนะ บริษัทบางบริษัทไม่เอาเพราะอยากจะคุม budget เข้าใจไหมอยากคุม budget เลยว่าหลังนี้เอาไปหนึ่งล้านบาทจนจบเขาก็รู้เลยว่าเขาจะจ้างเหมาหนึ่งล้านบาท แต่ อาจจะหาคนไม่ได้หรือสุดท้ายช่างคนนี้ไม่มีคนงานก่อฉาบก็ต้องเลิกกันอยู่ดี วิธีคือ วันนี้ถ้าไม่มีช่างลงใช่ไหมคุณเอาเฉพาะโครงสร้างไปก่อน แล้วเอาโครงสร้างเนี่ยไปทำงานก่อนโครงสร้างอันที่แก่ฐานรากตอหม้อคานเสาพื้น จบบันไดหล่อในที่จบการโครงสร้างแล้วถอนมุฟชุดชุดนี้ออกแล้วชุดก่อฉาบเข้า เพราะฉะนั้นมันจะมีแกลบช่วงที่คุณกำลังทำโครงสร้างมีแกลบช่วงที่คุณจะไปหาช่างก่อฉาบมาลงได้ด้วย ถูกไหมคะมันจะมีแกลบอันนั้น ที่สามารถเอามาลงชุดโครงสร้างได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมันจะมี timing มันอยู่ที่ให้คุณน่ะช่วยช่วยหางานมานะคะมี timing ที่คุณจะช่วยเอ่อ ให้ทีมงานได้มีให้หาทีมช่างมาลง เข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญมากเลยว่าคุณจะบริหารงานยังไง นะอันนี้ก็คือจะเป็น trick เกี่ยวกับการบริหารชุดช่างเหมือนกันอย่าไปติดยึดติดกับช่าง main คุณสามารถตัดงานเป็นชุดได้เลยตัดให้ขาดแล้วทำงบเป็นช่องๆซึ่งงบอันนี้มันคือ budgeting ถ้าใครยังติด บี โอ คิว อยู่คุณต้องไปเรียนคอร์ส budgeting นะคุณจะรู้จัก budgeting แล้วคุณก็จะทำ budgeting ได้ดีนะคะแล้วก็ถ้าคุณแบบอยากจะรู้ลึกว่าทำ budgeting ยังไงให้ถูกต้องจ้างเหมาให้ถูกคุณก็ไปลงเรียนเรื่องคอร์ส budgeting ซะ นะคะ อันนี้จะเป็นสองส่วนเลยนะ เออในส่วนของการตลาดแล้วก็โครงสร้างทำเออหลังการขายนะคะทีนี้สมมุติว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เลยนะว่าเอ๊ะแล้วฉันจะทำพวกนี้ยังไงนะครูปุ๊กมีทั้ง วี ไอ พี Coaching นะ วี ไอ พี Coaching เนี่ยก็คือสอนกันเป็นแบบ กลุ่มสมมตินี่คุณเป็นองค์กร คุณอยากจะส่งทีมงานของคุณคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะแล้วอยากจะเอาลูกน้องมาเรียนด้วยก็เรียกว่าเป็น วี ไอ พี Coaching ก็จะคิดราคาเป็นกลุ่ม นะคะครูปุ๊กสามารถสอนให้ได้ตั้งแต่เริ่มการขายไปจนถึงหลังการขายจนส่งมอบบ้าน create เอกสารให้ได้ทั้งหมดอันนั้นที่หนึ่งอันที่สอง private coaching ก็คือ ทำ tools ให้คุณเลยวันนี้ก็คือคุณเป็นเจ้าของบริษัทหรือส่งผู้จัดการมาเรียน แต่ครูปุ๊กจะ create tools ให้ทั้งหมดอันนี้จะราคาค่อนข้างสูงก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ครูปุ๊กจะทำ tools ให้อันนี้เหมาะสำหรับคนเริ่มองค์กรใหม่ๆหรือสำหรับคนที่ทำไปแล้วสักพักหนึ่งยังหาจุดตัวเองไม่เจอ และจะเพิ่ม handbook ให้ด้วย handbook เนี่ยมาทีหลังแต่ถ้าใครเรียน private coaching ให้ handbook ไปด้วยเกี่ยวกับการวางเป้าหมาย ก็คือวันนี้ private coaching ครูปุ๊กก็จะมี คอนเทนต์ให้ทำ Facebook ให้ทำ artwork ให้ ทำเว็บให้แต่ค่าเซิร์ฟเวอร์ค่าเว็บคุณต้องต้องช่องชำระเองแต่ว่าครูปุ๊กจะทำธีมและคอนเทนต์ให้ นะคะ แล้วก็สอนคอร์สออนไลน์หมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณทำองค์กรไปแล้ว คุณอยากจะ ทำสื่อการตลาดเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์อยากจะทำเหมือนครูปุ๊กนี้เลยทำบริษัทรับสร้างบ้านแล้วก็มาสอน ครูปุ๊กสามารถให้คุณ create คอร์สสอนได้มันดีกับคุณยังไง มันดูน่าเชื่อถือ ถ้าเจ้าของออกมาสอนออนไลน์หรือเจ้าของออกมาสอนเป็นคอร์สเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ มันดูน่าเชื่อถือว่าบริษัทเนี้ย เขาสอนด้วยนะแล้วเขาก็ทำงานด้วย นะคะ อันที่สี่ weak มากเลยเรื่องการตลาดไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะหาลูกค้าแบบไหนไม่รู้จะใช้ tools ที่มีอยู่ให้มันมีประโยชน์มากที่สุดแบบคุ้มค่าที่สุดทำยังไงจ้างปุ๊กทำการตลาดอย่างเดียวเลย ก็ได้เพราะฉะนั้นมันมันจะมีหลากหลายมากเลยที่คุณสามารถเลือก เลือกเอ่อ service ของครูปุ๊กได้ซึ่งครูปุ๊กมีทีมงานทำอยู่แล้วแล้วจะบอกว่าครูปุ๊กทำลงมือทำเองดูแลเองทั้งหมดอยู่แล้วไม่ได้ให้ลูกน้องดู เพราะว่ารับไม่เยอะ เท่าที่ตัวเองทำได้และเป็น consult ให้ได้ นะคะแต่จะมีทีมงานทำเรื่องของคอนเทนต์มีทีมงานทำเรื่องของ artwork มีทีมงานดูแลเรื่อง status ให้คุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้ใครสนใจนะสามารถทักไปที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวได้นะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาบอกเพราะว่ามันเป็นทริคสำหรับคนเปิดบริษัทหรือคนที่ทำบริษัทไปแล้วอะแล้วมีปัญหา เพราะว่า ทีแรกครูปุ๊กคิดว่าคอร์สพวกนี้มันจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเปิดใหม่ คนที่ทำไปสักพักคงไม่น่ามีปัญหาแล้วจริงๆมันไม่ใช่คนที่ทำไปสักพักแล้วยังไม่เริ่มทำการตลาดแบบออนไลน์หรือไม่ได้ทำ personal brand เนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นวันนี้ครูปุ๊กก็เลยจะเอาอันนี้มาบอกให้ฟังให้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะ มาศึกษากันได้มาคุยกันได้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าถัดๆไปจะมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ